สมาคม SITE เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น หลายๆ source market ไม่ว่าจะเป็นพวก Incentive House ถ้าทุกท่านที่เรียนในเรื่อง MICE ก็จะต้องทราบว่า Incentive House คือเป็น คล้ายๆกับเป็นตัวการหลักที่จะทำ โปรแกรม Incentive ทั้งหลายที่จะไปเดินทางไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DMC โรงแรม หรือแม้กระทั่ง บริษัทรถหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ แต่ที่โดดเด่นที่สุดนะครับ สมาชิกของ SITE คือ มีลูกค้าอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัท corporate ต่างๆ Amway หรือว่าบริษัท Microsoft หรือว่าใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของเราในอุตสาหกรรมไมซ์ของเราเนี่ยเขาก็มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของเราด้วย ข้อดีของมันคือทำให้ community ของเราทำให้ Society ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะผูกพันกัน แล้วการที่เรามี chapter ในประเทศใด ๆ ตอนนี้ประเทศไทยก็มี SITE Thailand ที่ผมเป็นนายกเนี่ยก็เป็น สาเหตุหลักที่ทำให้กว่า 2,500 คนทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มหันมามองประเทศไทย ทีนี้พอมองประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาจะต้องหา destination ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นโคราชเองก็ ประจวบเหมาะกับการที่ได้มาเปิดตัวในวันนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งที่มาเป็นในส่วนของ MICE City ของ TCEB เนี่ยก็จะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้ ลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยหันมามอง destination ใหม่ ๆ หรือ second tier city ที่น่าสนใจอย่างโคราชนะครับ คร่าวๆนะครับอยากจะอธิบายหนึ่งว่า 2,500 คนเนี่ยเขาแบ่งเป็นยังไง ซึ่งจริง ๆที่น่าสนใจมากๆ คือเรานอกจากมี 10%ที่เป็นลูกค้า corporate แล้วเนี่ย เรายังมีในเรื่องของ DMC โรงแรม และแม้กระทั่งถึง อาจารย์หรือว่านักศึกษาเองเนี่ยก็สามารถมาเป็นหนึ่งใน member ของเราได้ ที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาเรียนรู้ในการทำอุตสาหกรรม Incentive ได้อย่างครบถ้วนแล้วก็มั่นคงนะครับ คร่าวๆในส่วนของทั่วโลกนะครับ เอเชียเองก็ยังมีอยู่น้อย member ของเราทั้งหมดจะอยู่ใน North America แล้วก็ยุโรปค่อนข้างเยอะนะครับ ดูจาก percentage แล้วเนี่ย แต่อย่างที่บอกคือการที่เรามี chapter ในประเทศไทย จริงๆ ตอนนี้ chapter ในประเทศไทย แล้วก็มีในเรื่องของ ที่จีน อินเดีย แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ เป็นแค่ 4 chapter ที่เราตั้งเป็นสมาคมในภูมิภาค แล้วการที่ มีสมาคมในภูมิภาคเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สมาคมเป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะว่าสามารถที่จะทำให้ทุกคนได้ access ถึงข้อมูลต่างๆ ของสมาคมได้ อันนี้ขอไปสั้นๆนิดนึงนะครับว่าทำไมเราสามารถที่จะขอโทษนะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับ SITE ได้อะไรบ้าง แน่นอนในเรื่องการศึกษาเรามี white label เรามี research ที่ค่อนข้างเยอะมากจากกลุ่มลูกค้าและแม้กระทั่งกลุ่มต่างๆ Toolbox หรือว่าในเรื่องของ connection อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่น และอยากจะให้ผู้ประกอบการในโคราชได้ ลองศึกษานะครับในเรื่องของ certification หรือในเรื่องของการที่เราจะไปทดสอบสมรรถนะในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ incentive เนี่ยทาง SITE เองก็เป็นอีกหนึ่งสมาคมที่มี certification โปรแกรมที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ คร่าวๆนะครับท่านผู้ดำเนินรายการแล้วทีนี้ในเรื่องของศักยภาพเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปเลยเพราะว่า จากการที่ได้รับเชิญแล้วก็ไปศึกษามาจริงๆมีความคิดว่า ในเมื่อเรามองโคราชเนี่ยศักยภาพของโคราชเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือขอโทษ แป๊บนึงนะครับพอดีมันกระโดด อ่ะอันแรกเลยที่ผม เน้นไปเมื่อกี้ก็คือการที่เราได้ไปอยู่ใน list ของ MICE City ของ TCEB เนี่ยตัวนี้เป็น Marketing Tool ที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็สำคัญมากๆ เพราะว่า TCEB เองเนี่ยทำการตลาดหรือว่าทำการประชาสัมพันธ์เนี่ยทั่วโลกอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการที่โคราชมาเป็นหนึ่งใน MICE City เนี่ยก็เป็น ศักยภาพที่โดดเด่น อีกตัวหนึ่งในเรื่องของ accessibility ไอ้นี้ จริงๆ การจัด incentive ทั้งหลายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ facility การเดินทางหรือว่าการ access เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าแล้วการที่โคราชหรือแม้กระทั่งเขาใหญ่เองเนี่ยอยู่ข้างๆกรุงเทพเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้เมืองเนี่ยได้รับการรู้จักแล้วก็ยอมรับมากขึ้นจากลูกค้าต่างประเทศนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นตัวเมืองโคราชแต่เขาใหญ่ก็เป็นอีก incentive destination หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เข้มข้น และตอนนี้เป็นที่รู้จักในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ โดยเฉพาะสิงคโปร์ อีกตัวหนึ่งคือ value for money เป็นเมืองที่บอกตรงว่ามีอะไรเยอะ แต่ไม่ได้ ต้องใช้budget หรือว่าต้องใช้อะไรที่เยอะมาก จากการที่ผมเองได้มี โปรแกรมมาบ้างที่เมืองโคราชเมื่อไม่นานมานี้นะครับ อีก 2 อันสุดท้ายแล้วครับ อาจจะพูดเยอะนิดนึงจะได้จบไปก่อนหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่งก็คือเหมือนที่คุณบุญเพิ่มพูดขึ้นเมื่อกี้ว่าในเรื่องของ wisdom พวก culture ต่างๆ หรือ attraction เนี่ยโคราชมีพร้อม แต่ว่า ทำยังไงให้เราเอาข้อมูลตรงนี้มาสร้างเป็น story แล้วก็เชื้อเชิญ ลูกค้ากลุ่ม incentive ที่มาจากต่างประเทศให้มากขึ้น แน่นอนลูกค้าเมืองไทยก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญ แต่ถ้าเราได้เมืองนอกมาเนี่ยแน่นอนเม็ดเงินต่างๆ ก็จะวิ่งมานะครับ อีกตัวหนึ่งต้องขอชื่นชมก็คือวันนี้ ก็คือมีทีมงานที่คอยจะแบบ จับมือหรือว่าพัฒนาไปอย่างเข้มข้น ซึ่งต้องขอชื่นชม แล้วก็เป็น ตัวการหลักสำคัญจริง ๆ ที่ผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้โคราช เข้ามาอยู่ใน incentive travel แบบ index ได้แบบว่าอย่างเข้มข้นในอนาคตอันใกล้นี้
โคราชเนี่ยจัดงานแสดงสินค้าเยอะมากค่ะ น่าจริงๆคือทำมาโดยเหมือนกับเป็นอยู่ในสายเลือดของโคราชอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะวันนี้เป็นวันที่ดีที่มีความร่วมมือระหว่างหลาย ๆ ภาคส่วนด้วยกัน หน้าที่หลักๆนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ประการ4 ประการแล้วกันนะคะ อันแรกก็คือ ส่งเสริมให้งานแสดงสินค้าและนิทรรศการของไทยเนี่ย มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น จริงๆ อย่างที่เรียนคือทั้งในระดับ ชาติ ระดับภูมิภาค และก็ระดับนานาชาตินะคะ อันที่สองคือเราให้ประสานงานแล้วก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งโคราชในฐานะที่เป็นเมือง MICE City นะคะตอนนี้เราสามารถจริงๆไม่ใช่ว่าเป็น MICE City แล้วถึงให้ความร่วมมือ เพียงแต่ว่าณขณะนี้คุณมีความร่วมมือ เรามีความร่วมมือกันหลาย ๆ ภาคส่วน เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะผนึกกำลังกันและทำให้ เมืองโคราชนะคะจังหวัดนครราชสีมาเป็นหนึ่งใน destination ที่คนจะมาจัดงาน อันที่ 3 คือในเรื่องของการยกระดับการฝึกอบรม ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาหรือว่าผู้ประกอบการเองที่สามารถที่จะมาแชร์ความรู้กัน ทำยังไงที่ความรู้ในระดับ ภูมิภาคในระดับนานาชาติ จะนำมาถูกใช้ในโคราชได้ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ยังส่งเสริมความสัมพันธ์ในหมู่สมาชิก เพราะจริงๆต้องบอกว่าการที่เรามีสมาชิกและได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน มันคือหัวใจอันหนึ่งในการทำงานที่เรารู้ว่าเรามีพันธมิตรในการที่จะร่วมมือกันนะคะ อันนั้นก็เป็นพันธกิจแล้วก็เป็นบทบาทหน้าที่ สมาชิกเรามีใครบ้างนะคะ สมาชิกเราแน่นอน เราต้องมีผู้จัดงานคือ organizer ผู้จัดหลาย ๆ งานที่มาจัดที่โคราชอาจจะมาจากที่กรุงเทพ แต่ก็มีหลาย ๆ งานที่ผู้จัดอยู่ที่โคราชอยู่แล้วนะคะ เราก็มีคือสามารถ เป็นสมาชิกในส่วนนี้ได้ มี Service Providers เพราะว่าการจัดงาน Exhibition เราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเราเองคนเดียว เราจะมี Service Provider หลาย ๆ ด้านนะคะที่ทำให้ งานประสบความสำเร็จและมีความน่าสนใจ Freight Forwarders คือผู้ที่ขนส่งสินค้าที่จะมาแสดงงาน แล้วก็แน่นอนสถานที่ venue นะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้พูดใน สนามกีฬาไหม ในฮอลสนามกีฬาแบบในฮอลสนามกีฬาในร่มแบบนี้นะคะ
เป็นฮอค่ะเป็นฮอค่ะ
ก็เราสามารถที่จะ แปลงสถานที่หลาย ๆ ที่ เป็นงานไมซ์ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่เราสามารถทำได้ในหลาย ๆ ที่ แล้วก็อื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคการศึกษาหรือว่า ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงาน Exhibition เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสมาชิกในกลุ่มนี้ ถ้าเผื่อท่านที่เป็นผู้ประกอบการสนใจว่า เอ๊ะ ถ้าเข้าอยู่ในสมาชิกของ TEA แล้วเนี่ยเราจะเข้าอยู่ในส่วนไหนได้ พันธกิจของ TEA นะคะ เราก็จะแบบมีทั้งทางฝ่ายการตลาด เมื่อกี้ก็หลาย ๆ ท่านได้พูดไปแล้วนะคะว่ามีทั้งในประเทศและต่างประเทศ เราก็พยายามเน้นในเรื่องของต่างประเทศ เพราะว่าเราสามารถที่จะ งานแสดงสินค้าของไทยเนี่ยสามารถอยู่ในระดับ international ได้เลยนะคะรอ พี่โควิดซาอีกนิดนึงเราบุกออกไปแน่นอนซึ่งในอดีตเนี่ยทีเซปนำเราออกไปนอกประเทศอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ตอนนี้ก็ชะลอก่อนและเรา พร้อมจะติดปีกออกไปด้วยกันนะคะอันนี้คือฝ่ายการตลาด มีฝ่ายสื่อสารองค์กรสามารถติดตามงานต่างๆของสมาคมนะคะได้ทางเว็บไซต์ทาง Facebook หรือถ้าท่านเป็นสมาชิกเนี่ยอีเมลก็จะได้รับอยู่เรื่อยๆนะคะ เรามีฝ่ายรัฐกิจธุรกิจสัมพันธ์อย่างที่เรียนคือเราไม่สามารถทำงานได้ด้วยตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นความร่วมมือในทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเราจะผนึกกำลังกันอย่างไร เรามีฝ่ายการศึกษาและพัฒนาอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนะคะน้องๆที่เรียนอยู่ เรามีความร่วมมือกัน ระหว่างทั้งทางทีเซปเองทางสมาคมต่างๆที่อยู่บนเวทีนี้นะคะหรือสมาคมอื่นๆอันนั้นเราจะช่วยกันยกระดับขึ้น ฝ่ายกิจกรรม แล้วก็มีฝ่ายสมาชิกสัมพันธ์เพื่อเกิดความสัมพันธ์กันในสมาชิกนะคะอันนั้นก็ เรียนเล่าให้ฟังใน รอบแรกนี้ก่อนว่า สมาคมการแสดงสินค้า มีบทบาทหน้าที่อย่างไรแล้วก็สามารถที่จะ ผนึกกำลังกันทำให้อุตสาหกรรมงานแสดงสินค้าแข็งแรงขึ้นได้อย่างไรค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะแต่
ว่าเอ๊ะจุดแข็งเราคืออะไร จุดเด่นเราคืออะไร อัตลักษณ์เราคืออะไรเพื่ออันนี้เนี่ยในธุรกิจไมซ์เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่ง งานแสดงสินค้าก็เหมือนกันนะคะถ้าเผื่อเราบอกว่าจุดเด่นของ จังหวัดหรือของภูมิภาคเราเนี่ยคืออะไรมันก็จะทำให้เรามีความแข็งแกร่งในการที่เราจะดำเนินงานต่อไป นี่เราบอกว่างานแสดงสินค้าและนิทรรศการเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายประเภทมีหลายงานที่จัดที่นี่อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็น trade show consumer show ต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละงานเนี่ยก็ได้รับความสนใจอย่างยิ่งจาก ผู้ประกอบไม่จากผู้ที่อยู่ในเมือง ที่มาดู แต่ทำอย่างไรที่เราจะขยายออกไปว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ที่อยู่ในเมืองโคราชเท่านั้นที่ดูภูมิภาคต่างๆวิ่งเข้ามาหรือแม้อย่างที่พี่แม็กบอกคือต่างชาติก็เข้ามาและตั้งใจเข้ามา อย่างที่พี่บุญเพิ่มบอกคือ ทำอย่างไรที่จะมีความสนใจได้มากขึ้นแล้วไม่ใช่เฉพาะคนพื้นเมืองเท่านั้นที่ชมงานหรือที่ร่วมงานแต่ทุกจากทั่วสารทิศที่จะมาได้นะคะ
ว่าแล้วว่าทำไม อาจารย์โอถึงแบบ อาจารย์โอถึงแบบให้เรากล้องมา
นั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ในอันใส่หมวกมา วันนั้นเข้าไปข้างใน
ประโยชน์ของการจัดงานอันนี้คงไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าแน่นอน
ชุดแดงก็เข้ามาก็บอก
เมื่อจัดงานไมซ์และการงาน Exhibition งานไมซ์ ทุกคนต้องเข้าร่วมมือร่วมใจกัน อันนี้จะเห็นได้ว่า ผู้ที่มีผล หรือว่าผู้ที่จะต้องร่วมมือกันที่จะทำให้งานไมซ์เจริญมากขึ้น หรือมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ จะมีธุรกิจต่างๆได้รับผลประโยชน์ และธุรกิจต่างๆก็ต้องร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นหากท่านเป็นหนึ่งใน ผู้ประกอบการที่จะทำให้งานไมซ์งานแสดงสินค้า งานอีเวนต์ งานเมกะอีเวนต์ งานท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ท่านเป็นส่วนหนึ่งในกลไกเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วเมื่อหันมาดูโคราช กลไกต่างๆเหล่านี้เชื่อว่ามีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่แข็งแกร่งอย่างไรที่จะผนึกกำลังกันนะคะ ในการที่ วัดประหลอดตัวเอง อย่างที่คุณเพิ่มบอกเมื่อกี้เนาะวัดประหลอดตัวเองว่าเอ๊ะเรามีความแข็งแกร่งอย่างไร ในการที่วัดดูว่าเรามีความ ทาง มีความต้องการของผู้ชมงาน ถ้าเราจัดงานขึ้นมางานหนึ่งมีผู้จัดงานมีผู้มาชมงานของเราเนี่ยความแข็งแกร่งตรงนี้มีไหมนะคะหรือผู้แสดงสินค้ามีไหมโครงสร้างพื้นฐานเป็นยังไงสถานที่พักแรมมีที่รองรับไหมแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดอันนี้คิดว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะสถานที่จัดงานนอกเหนือจาก ตรงนี้แล้วมีที่อื่นอีกไหมนะคะการบริการต่างๆการวางแผนงานงบประมาณทีมงานก็จะสอดคล้องกับที่พี่แม็กพูดเนาะคุณทวีพูดว่าเรื่องของทีมงานเรื่องของคนการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของ คนที่จะทำงานด้านนี้นะคะ ทีนี้บอกว่าความร่วมมือที่สมาคมมีแล้วหรือจริงๆแล้วทุกสมาคมเนี่ยสามารถให้ความร่วมมือกับโคราชได้จริงๆแล้วคิดว่าคงไม่หนีกันคือปรึกษาด้านการจัดงานในเรื่องของแนะนำผู้จัดงานผู้ให้บริการต่างๆนะคะกิจกรรมทางการตลาดการฝึกอบรมการสัมพันธ์ในหมู่สมาชิกอันนี้เชื่อว่า ทุกสมาคมยินดีให้ความร่วมมือตรงนี้อยู่แล้ว อันนี้มีตัวอย่างอันหนึ่งที่เราทำในเรื่องของยุคโควิด มาตรการใหม่ New Normal พี่ไม่รู้ว่าพี่ต้อง เปิดอย่างไร เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้ที่จะโชว์เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในตัวอย่างจากการที่เราร่วมมือกันระหว่างสมาคมกับทีเซและ สคบ สบค สบคเนาะ <laughs> ในการที่อันนี้ขออนุญาตที่จะเป็นโลโก้ของ TEA มาก่อน เพราะจริงๆทุกสมาคมนะคะ ก็จะมีแนวทางในการที่เราทำอย่างไรที่ธุรกิจของเราจะสามารถดำเนินต่อไปได้ โดยเป็นที่ยอมรับของทางสบค และอนุญาตให้เราจัดงานต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือที่เราทำร่วมกัน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ปกติ เราต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติ แต่ทำอย่างไรเราจะอยู่กับมันโดยที่เอาความไม่ปกตินั้นมาเป็นสิ่งที่เราสามารถทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ อันนี้ก็คือหลักการนะคะ นั้นมันจะมีหัวข้อมาตรการต่างๆ ซึ่งอยากให้ผู้ประกอบการในที่นี้ที่มาฟังในที่นี้หรือฟังอยู่ทางบ้านก็ตามเนี่ย สามารถเอาไป ปรับใช้เอาไปใช้ในการจัดงาน ไมซ์ได้ ซึ่งถ้าเผื่อว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้ในเว็บไซต์ของสมาคมนะคะ หรือว่าติดต่อทางสมาคมหรือ TCEB เอง ตรงนี้เราก็จะทำให้ความธุรกิจไมซ์ของเราแข็งแกร่งขึ้น